ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับน้องประชาชน ที่วันนี้มีเสียงไหมครับใครเข้ามาในเฟซหรือยังครับมีเสียงไหมฮะถ้ามีเสียงก็พูดต่อนะครับ ก็เป็นกรณีที่ออกมาพูดในเงื่อนไขและเงื่อนเวลาในกรณีการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานตำรวจ แน่นอนครับวันนี้หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็น หลายคนบอกว่าเงื่อนไขและเงื่อนเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานนั้นมีระยะเวลาตามกฎหมายไหมมีแน่นอนครับ ในเงื่อนเวลาสามเดือนนะหกเดือนหนึ่งปี ถ้าเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับในกรณีมีการตายเกิดขึ้นนะก็มีระยะเวลาไหมก็ตามอายุความ นะฮะ โทษครับคุณ ชนะชนะสอนนะครับ มีมีเสียงไหมฮะ มีเสียงนะฮะโอเคมีเสียงนะครับเมื่อกี้พอดีไลฟ์สดถ้าไปพูดถึงเรื่องกกอกเนี่ยอาจจะโดนบล็อกโดยสัญญาณของเอ่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ มาพูดประเด็นว่าเงื่อนเวลาในการรวบรวมหลักฐานนั้นเป็นพิรุธหรือไม่อย่างไร ประเด็นสำคัญคือการรวบรวมตำรวจนะรวบรวมหลักฐานของตำรวจนั้นจะเป็นเวลาสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งสองปีสามารถรวบรวมได้ไหมได้ครับ ถ้ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นมันเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจเขาเรียกว่าภายใต้อายุความ อายุความหมายความว่า ภายใต้ นับแต่วันกระทำความผิดจะมีการกำหนดอายุความไว้นะความผิดไม่เกิน หนึ่งเดือนอายุความเท่าไหร่ความผิดไม่เกินหนึ่งปีอายุความเท่าไหร่ไม่เกินสามปีมันจะมีบอกนะฮะถ้าจำไม่ผิดมาตราเก้าสิบสองนะครับปอาญา ดังนั้นการที่เหตุเกิดที่กกอกหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเอ้ยมันรวบรวมพยานหลักฐานเป็นปีไม่น่าเชื่อรับฟังได้ คือเงื่อนเวลานะฮะในการรวบรวมหลักฐานนั้นมันไม่ได้กำหนดว่าต้องเสร็จสิ้นภายในสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งสองปี นะถ้าภายใต้อายุความนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ คุณฟ้องเขาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหากรู้แน่ชัดว่าผู้ต้องหาคือใครก็ฟ้องได้ภายใต้อายุความ และการรวบรวมหลักฐานนั้นไม่จำเป็นต้องทำให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวันสามเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งไม่จำเป็นนะครับหลายคนออกมาตีว่ามันเป็นพิรุธในกรณีที่มีการตายเกิดขึ้นนะฮะ และก็รวบรวมหลักฐานช้าผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็นหลักและไม่ใช่สาระสำคัญในคดี ถึงบอกว่าการรวบรวมเนี่ยมันจะช้าไปหกเดือนปีหนึ่งและถ้ามึงออกหมายจับมันทำได้ไหมทำได้ สาระสำคัญอยู่ที่ว่า หลักฐานพยานต่างๆที่รวบรวมได้นั้นมันมีหลักฐานพอแก่การรับฟังว่า จำเลยหรือผู้ต้องหาได้กระทำความผิดไหม มีสมควรรับฟังได้ว่าเป็นการกระทำความผิดทางอาญา ถึงจะเป็นหลักฐานอันสำคัญนำไปสู่การออกหมายจับ วันนี้หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นโอ้โหเก่งกาจนะบอกว่าเนี่ยมันรับฟังไม่ได้หรอก คุณรู้ได้ยังไงว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้ส่งตรวจเส้นผม ตั้งแต่นานแล้ว นะฮะคุณรู้ได้ยังไงว่า เขาไม่ได้มีหลักฐานอื่นนะฮะดังนั้นสำนวนการสอบสวนของตำรวจนั้นเป็นความลับพี่น้องประชาชนครับเป็นความลับทางราชการ จะนำมาเปิดเผยไม่ได้ แม้กระทั่งคำให้การของผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ยนั้นยังเป็นความลับเลยนะฮะจะคัดได้ต่อเมื่อถูกฟ้องคดีต่อศาล พยานแต่ละคนไปให้การเนี่ย ขอคัดถ่ายคำให้การเองไหมไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นความลับทางราชการคัดถ่ายไม่ได้ ดังนั้นเงื่อนเวลาในการสืบสวน นะช่วงเวลาตั้งแต่เกิดเหตุวันที่สิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ย ถามว่าช้าไหมหลายคนบอกว่ามันช้ามีหลายคดีนะครับ สามปีห้าปีแปดปีก็มี เขาก็ สืบสวนได้เขาก็ออกหมายจับ มันขึ้นอยู่พยานหลักฐานมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนระยะเวลา นะครับดังนั้นพี่น้องอย่าไปสงสัยเรื่องประเด็นว่าปล่อยเวลาเนิ่นช้า อย่าลืมว่ามีการตายเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนครับ คนทุกคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินประเทศไทยที่เป็นพลเมืองไทยนั้นถือว่าเป็นคนของรัฐจะยากดีมีจนก็ตามนะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่พลเมือง ที่ รัฐรับรองก็ถือว่าเป็นคนไทย ทุกคนได้รับสิทธิ์การรับรองคุ้มครองถือว่าเป็นคนของรัฐ จะไปทำร้ายร่างกายจะไปตบไปตีไม่ได้เมื่อมีการตายเกิดขึ้นและเป็นการตายผิดธรรมชาติ การตายมีสองอย่าง ของคนเรานะครับคือตายโดยธรรมชาติปกติธรรมชาติและการตายผิดธรรมชาติ ปกติธรรมชาติคืออะไรครับพี่น้องประชาชนก็คือเอ่อกรณีแก่ตาย หรือป่วยตายนะอยู่ดีป่วยเป็นมะเร็งตายอันนี้คือตาย เป็นกรณีตายโดยธรรมชาติ ผิดธรรมชาตินะครับในกรณีไหนครับในกรณีที่ นะถูกฆาตกรรมถูกแทงถูกฟันนะหรือเอาไปทิ้งไว้ให้ตายอย่างเงี้ยตายผิดธรรมชาติ เมื่อมีการตายเกิดขึ้นที่กกอกนะฮะ สถานีตำรวจ สภตกกตูมซึ่งมีอำนาจสืบสวนในคดีนี้ เขาสอบสวนในคดีนี้เขาก็ต้องสืบสวนสอบสวนเมื่อเป็นคดีดังนะเขาก็ตั้งคณะทำงานสอบสวนขึ้นมาระดับจังหวัดนะซึ่งมีพี่เหยินนะฮะตอนนั้นเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร พลตำรวจตรีนะฮะกับพล ก็มีหน้าที่สอบสวนเขาก็สอบสืบสวนสืบสวนนะอันดับแรกสืบสวนก่อนสืบสวนหาคนร้ายเพราะว่าไม่มีคนร้ายเห็นว่าน้องชมพู่เนี่ยตายเนี่ยเพราะสาเหตุใดดังนั้นเบื้องต้นเมื่อพบศพนะฮะเขาก็ต้องให้ตำรวจซึ่งอยู่ในท้องที่เนี่ยแจ้งไปยัง นิติเวชนะครับหมอนิติเวชมาร่วมตรวจสอบ นะถ้ามาไม่ได้ก็มอบหมายให้หมอมา มาตรวจสอบว่าศพนั้นน่ะ การตายผิดธรรมชาติมีร่องรอยถูกอะไรครับถ่ายบันทึก ภาพไว้ถ่ายวิดีโอไว้มีร่องรอยในการทำร้ายร่างกายไหมของศพไหม มีบาดแผลไหมนะครับดูภายนอกก่อนแล้วมาตรวจสอบว่าบริเวณใกล้เคียงนะครับ ที่เกิดเหตุนั้นมีวัตถุพยานอะไรบ้างอยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็ต้องรวบรวมนะครับถ่ายพงถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะรอยพิมพ์นิ้วมือในศพอะไรเขาหาหมดแล้วครับ เขาต้องดูให้หมดเลย ตรงเนี้ยคือเขาดูแล้วเขาจะเป็นต้องบอกชาวบ้านไหมว่าพบรอยพิมพ์นิ้วมืออยู่บนศพ หรืออะไรต่างๆเขาไม่บอกหรอกครับมันเป็นความลับทางราชการถ้าไปบอกผู้ต้องหามันก็ไหวตัวทันสิถูกไหมฮะเขาก็รวบรวมนะฮะพยานหลักฐาน นะเบื้องต้นนี่ก็มันไม่มีใครเห็น ก็ดูที่ศพก่อนหาร่องรอยการเสียชีวิต ภายนอกไม่มีอ่าก็ดูว่า บริเวณข้างเคียงมีอะไรบ้างมันเจอเสื้อผ้าเจอภายนอกเจอเส้นผม เจอเส้นผมถูกตัดอ้าวแน่นอนเอ๊ะทำไมต้องโดนโดนตัดผมน่ะโดนตัดเพราะอะไรใช่ไหมฮะเขาก็ต้องเอาเส้นผมเนี่ยที่ตัดโดนตัดนะไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน เขาก็ต้องดูว่าเส้นผมที่ถูกตัดนั้นนะครับ นะฮะมันกี่เส้น จากจำนวนทั้งหมดนะฮะมันกระจุกหนึ่งกระจุกหนึ่งกี่เส้น เขาก็ตัดเอาในส่วนที่ร่องรอยโดนตัดนั้นไว้ เพื่ออะไรครับเพื่อหาร่องรอยเส้นผมอื่นที่ตกหล่นอยู่ไหนยังไงเอามาเปรียบเทียบ ว่าร่องรอยที่ตัดตัดแบบเฉียงตัดแบบตรงตัดแบบไหนถูกไหมฮะถ้าปรากฏว่ามีเส้นผมอื่นเนี่ยมาต่อได้และเชื่อมโยงได้มันก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งผมถึงบอกว่านั่นคือหลักฐานที่ตำรวจต้องเก็บไว้ผมไม่รู้ว่าตำรวจเก็บไม่เก็บนะฮะโดยทั่วไปเป็นอย่างนี้เขาดูเส้นผมแล้วโดนตัดเขาก็ดูร่องรอยไว้นะถ่ายรูปไว้เก็บเส้นผมไว้แล้วอย่างอื่นมีไหมเขาก็ผ่าพิสูจน์ศพศพเนี่ยตายเพราะอะไรนะถูกข่มขืนไหมนะครับ ถูกบีบคอให้ตายไหมหมอก็ดูทุกอย่าง ดูเสร็จนั่นก็คือศพนะครับตายแล้วเพราะขาด อากาศหายใจหรือว่าขาดอะไรหรือว่าขาดน้ำขาดอะไรตายนะครับ ตายแล้วเขาก็ หาร่องรอยอย่างอื่นว่าพยานแวดล้อมมีไหม ว่าก่อนที่น้องชมพู่ไปอยู่ตรงนั้นมีคนเห็นไหม ช่วงหนึ่งวันสองวัน ก่อนที่เจอศพมีใครเห็นบ้างเขาก็ต้องสืบแน่สืบพยานบุคคล สืบสวนนะฮะสืบสวนพยานบุคคลใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างแน่นอนครับเทคนิคการสืบสวนเนี่ยจะถามว่าเอ้ยใครฆ่าน้องชมพู่เอ้ยใครเอาน้องชมพู่ไปทิ้งแล้วใครจะยกมือว่าผมครับ มันไม่มีหรอกครับ เขาต้องสืบใช้เทคนิคนะฮะไปถามคนข้างบ้านคนข้างเคียงถามทุกคนที่อยู่ในบ้านกกอก นะเขาก็จะสอบไปสอบไปสอบไปและเอามาประมวลกันว่าแต่ละคนให้การว่ายังไงเพราะเขาถือว่าทุกคนอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนั้นจุดเกิดเหตุนั้นเป็นผู้ต้องสงสัย นะตำรวจต้องสงสัยทุกคนนะสงสัยพ่อแม่เด็กไหมสงสัยสงสัยตายายไหมสงสัยทุกคน เพราะเป็นหลักจิตวิทยาและเทคนิคการสืบสวน เขาก็สอบทุกคนว่าทุกคนให้การยังไงเขาใครก็อ้างอิง วันเวลาจุดเกิดเหตุเขาสอบหมดสอบหมดแล้วเขาก็ดู แววตาสีหน้าบุคลิกท่าทาง ร่องรอยทุกอย่างเขาดูหมดแล้วครับ ดูแม้กระทั่งว่าการใช้โทรศัพท์คุณใช้เบอร์ไหนยังไงคุณรู้ได้ยังไงต้องบอกว่าตำรวจนี่ไม่ตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของคุณ วันนี้พ่อน้องชมพู่บอกว่าผมเนี่ยไปไถนาเขาถามว่าตอนที่ไถนาเอาโทรศัพท์ไปด้วยไหมเอาไปด้วยครับ แล้วโทรศัพท์ใช้เบอร์อะไร บอกตำรวจไปเบอร์ที่เบอร์ที่ใช้ทุกวันนี้ใช่ไหมใช่ แล้วเขาจะเป็นต้องบอกว่าจะตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของพ่อน้องชมพู่ไหมเขาไม่บอกหรอกครับเขาก็ไปตรวจสอบ วันเวลาเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเหตุน้องพ่อน้องชมพู่บอกว่าไปไถนาพกโทรศัพท์ไปด้วย เขาก็ต้องไปดูเบ็ดการใช้โทรศัพท์ว่าวันเวลาเกิดเหตุเนี่ยพิกัดดาวเทียมหรือสัญญาณการใช้โทรศัพท์ นะของพ่อน้องชมพู่เนี่ยปรากฏอยู่ตรงที่นาจริงไหมเห็นไหมเขาไม่บอกหรอกครับเทคนิคเนี่ยเทคนิคเขาก็ต้องซ่อนไว้อ๋อ เขาตรวจสอบบทครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่บอกเขาว่าคุณใช้โทรศัพท์เบอร์อะไรตำรวจรู้หมด ใครใช้โทรศัพท์เนี่ยทุกสัญญาณเขาก็แจ้งไปถามไปที่เครือข่ายโทรศัพท์ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนซึ่งได้สัมปทานขึ้นนะความถี่จาก กสทช.ก็ต้องเปิดเผยข้อมูลว่าบุญถาวรเนี่ยจดทะเบียนโทรศัพท์ หมายเลขอะไรสัญญาณอะไรเขารู้หมด ดังนั้นเขาก็สงสัยใครเขาก็ตรวจสอบการใช้โทรศัพท์การโทรเข้าโทรออกหรือแม้กระทั่งว่าจุดพิกัดที่คุณอยู่นั้นในวันเกิดเหตุอยู่ไหนเขาดูหมดแล้วครับ เขาจำเป็นต้องบอกพี่น้องประชาชนไม่จำเป็น เพราะเป็นความลับในสำนวน ตรงนี้ถ้าใครฟังไม่เข้าใจนะจะบอกโอ้ยคดีนี้มันง่ายคดีน้องชมพู่ยากนะครับ ยากนะฮะ ไม่ใช่ง่ายนะคนตายทั้งคนเนี่ยเขาต้องใช้นะทีมสืบสวนนะฮะระดับ จังหวัดระดับภาค และมือสืบสวนคนหนึ่งที่ผม ให้คำ ให้ความเชี่ยวชาญและนับถือมากก็คือตอนนี้แกไม่ได้อยู่แล้วเดิมทีเป็นผู้บังคับการตำรวจ สืบสวนภาคสี่นะฮะ พี่ไพโรจน์ พี่ไพโรจน์เนี่ย พลตำรวจโทไพโรจน์นี่เก่งมาก แต่พี่ณัฐพลประชุมนี่ก็ถือว่าเป็นลูกหม้อเลยฮะเป็นลูกหม้อภาคสี่เลย พี่พลตำรวจตรีประชุมณัฐพลประชุมนี่ก็ถือว่าลูกหม้อเลยนี่มือสอบสวนระดับระดับประเทศเหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็เก่งคือจริงๆแล้วนี่เขาเขาไม่มาพูดหรอกครับการที่เขาจะจับผู้ร้ายเขาต้องหลอกล่อให้คนร้ายเนี่ยน่าตายใจ และเขาก็ต้องใช้เวลาในการดูพฤติกรรมคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ดักฟังโทรศัพท์คุณ นะฮะคุณรู้ได้ยังไง นะฮะเขารู้ได้ยังไงว่าการที่คุณใช้โทรศัพท์โทรหาใครยังไงเนี่ย คืออย่าลืมว่าการปล่อยเวลาให้เกิด ช่วงเวลาทิ้งช่วงไว้เนี่ยนะครับมันจะก่อให้เกิดหลักฐาน เพราะว่าไม่มีใครเห็นไงครับ ไม่มีใครเห็นว่าตอนที่น้องชมพู่หายไปนั้นใครอุ้มไป และไม่รู้ใครเห็นว่าใครเอาไปซ่อนไม่มีใครเห็นว่าเอาไปทิ้งไว้แล้วก็อำพรางอะไรแต่เขาดูพยานแวดล้อมข้างเคียงว่ามีใครเห็นยังไง อย่าลืมนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นของราชการอย่าเพิ่งตีโพยตีพายมันจะเห็นหลักฐานในวันไหนครับวันที่ วันตรวจนัดพยานหลักฐาน ตำรวจเขาสอบพยานหลักฐานไว้เยอะมาก รวบรวมพยานหลักฐานผมถึงบอกว่าเส้นผมนี่นะครับ ที่ถูกตัดไปเนี่ย เขาดูว่าถูกตัดกี่เส้น นะฮะ ทางนิติเวชเขาจะดูว่าถูกตัดกี่เส้นและเส้นที่ถูกตัดเขาจะเก็บไว้ และถ้าหากว่าปรากฏว่ามีหลักฐานเส้นเส้นผมเส้นอื่นเนี่ยปรากฏอยู่ในที่ของใครยังไงเนี่ยเขาต้องเอามาเทียบกัน เส้นผมสองเส้นเนี่ยครับ มันมีดีเอตรงกันไหม และมันเป็นร่องรอยถูกตัดเหมือนกันไหมถ้ามันเข้ากันเนี่ย มันเป็นข้อสันนิษฐาน เบื้องต้นว่าเส้นผม ดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นเส้นเดียวกันที่มาชนกัน ในการ ซินโครตรอนเนี่ยครับที่มีการตรวจลึกลงไปถึง ดี เอ ถึงร่องรอยและแฝงพวกนี้มันพิสูจน์ได้ และต่างประเทศเขายอมรับประเทศไทยเอาเรื่องเอาเครื่องมือตัวนี้มาใช้นานแล้วเขาไม่ต้องบอกหรอกครับว่าพี่น้องครับตอนนี้ตำรวจมีเครื่องมือดีเขาไม่บอกนะครับเขาจะปิดเป็นความลับ ความลับมันจะเปิดเผยในวันที่ สั่งฟ้องและอัยการก็จะมาต้องดูว่าอันไหนมันสำคัญ ในการที่พิสูจน์ความผิดในข้อหาพรากนะพรากผู้เยาว์ ในข้อหานะทอดทิ้งเด็กในข้อหา ซ่อนเร้นศพอำพรางศพเขาก็จะดูฮะอัยการก็มีหน้าที่การตั้งข้อกล่าวหาของตำรวจเนี่ยมันชัดเจนไหม แต่ถ้าหาก อัยการเห็นว่าการตั้งข้อกล่าวหาของตำรวจเนี่ย มันไม่เพียงพอแก่การรับฟัง นะฮะเขาก็ต้องบอกให้ว่าเอ้ยคุณไปสอบสวนใหม่ นะหลักฐานไม่พอฟ้องเขาจะบอกเลยครับอัยการจะชี้เลย นะครับและหนำซ้ำถ้าหากว่าเจตนาและหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟังนะฮะรับฟังได้ว่าใช่ตัวตนคนที่ถูกกล่าวหาแน่นอนและมีเจตนาทำให้เด็กตายไหม ถ้ามีเจตนาตรงนี้ มันนำไปสู่การแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้นะฮะ พนักงานอัยการจะเป็นคนชี้ว่าข้อกล่าวหาที่ตำรวจตั้งมานั้นมันอ่อนหรือว่าถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้อง นะฮะและมีเจตนา นะประสงค์ต่อผลย่อมเล็งเห็นผลที่เกิดขึ้นการปล่อยเด็กไว้ในป่าคนเดียวนะฮะ แล้วรู้เด็กยังไม่ตายเนี่ยนะ ประสงค์ต่อผลย่อมเล็งเห็นผลไหม ประสงค์คือผลคืออะไรคือให้เด็กตาย ย่อมเล็งเห็นผลไหม ถ้าหากปล่อยเด็กไว้คนเดียว เด็กตายได้ไหมตายได้หนึ่งขาดน้ำอ้าวมันก็เป็นการใช้กลอุบายเป็นเทคนิคในการให้ถึงแก่ความตายก็มีเจตนาให้เด็กตายมันก็ถึงเจตนาฆ่าเช่นเดียวกัน เพียงตอนนี้ไอ้เชื่อมโยงถึงไม่ถึงยังไงคือต้องอยู่ที่อัยการ ผมบอกว่าการตั้งข้อกล่าวหาของตำรวจเนี่ยเขาก็ดูดีแล้วเขาวิเคราะห์แล้ววันนั้นผบตรก็บอกว่าโอเคมันเป็นอย่างงี้งี้งี้ นะครับ แน่นอนครับถ้าไม่มีหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟังนะที่กฎหมายใช้คำว่า มีหลักฐานตามสมควรบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิด เขาไม่ออกหมายจับหรอกครับ ออกหมายจับไปเนี่ยฮะถ้าหลักฐานไม่พอรับฟังได้หลักฐานอ่อนเนี่ยผู้ต้องหาฟ้องกลับได้นะครับ ฟ้องกลับสตชได้นะฮะ สามารถฟ้องกลับดำเนินคดี คนกล่าวหาคนเบิกความต่อศาลได้นะครับมีหลายคดีนะครับตำรวจถูกฟ้องถูกร้องดังนั้นตำรวจที่ทำสำนวนเนี่ยต้องพึงระวัง ถ้าหากเขามีหลักฐานเพียงพอการรับฟังเนี่ยเขาไม่กล้าขอออกหมายจับหรอก นะถ้าออกหมายจับไปหลักฐานไม่เพียงพอเอาแค่ความเชื่อส่วนตัวหลักฐานเชื่อมโยงไม่ถึงไปขอออกหมายจับคนใดคนหนึ่งเนี่ย ถ้าหากเขาสู้คดีมายกฟ้องนะฮะโดยที่ศาลบอกว่าพยานหลักฐานโจทก์ไม่เพียงพอแก่การรับฟัง และไม่มีพยานประจักษ์พยานยืนยันว่านะฮะผู้ตายเนี่ยถูกตัวผู้จำเลยเนี่ยทำให้ตายถูกตัวจำเลยพรากไปถูกตัวถูกตัวจำเลยเอาไปทอดทิ้งและอำพรางศพ ดังนั้นจึงยกฟ้อง ไม่ใช่สงสัยเลยนะวิเคราะห์พิจารณาหลักฐานของฝ่ายโจทก์อย่างเดียวเนี่ย โจทก์โดนเต็มๆจำเลยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด นะถูก ใส่กุญแจมือนะถูกประจานถูกด่าเขามีสิทธิ์เล่นคืนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์นะครับ ไปกล่าวหาเขาลอยๆไม่ได้นะเดี๋ยวต้องเตรียมเงินไว้นะ ใครเตรียมภาษีพวกเรานี่ครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยทำงานในรูปแบบของ องค์กรนิติบุคคล นะมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะตามกฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องถูกฟ้องกระทรวงการคลังถูกฟ้องหมดนะครับ ละเมิดนะฮะเป็นละเมิด นะฮะและก็ส่วนอาญาเนี่ยก็ต้องกลับไปดูอีกว่าในชั้นพิจารณาเนี่ยมันมีหลักฐานเพียงพอมั่นเหมาะไหมอยู่ดีไปกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นคนร้ายเนี่ยซวยเลยนะครับเห็นไหมฮะดังนั้นกฎหมายก็คุ้มครองทั้งฝ่ายกล่าวหาและคุ้มครองทั้งฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาดังนั้นเราก็ต้องรับฟังอย่างมีเหตุมีผลอยู่ดีๆตำรวจจะบอกว่าอยากออกหมายจับทนายบุญถาวรนะเออมันกวนตีนนะพูดไลฟ์สดเนี่ยกวนตีนคล่องแคล่วนะพูดกวนตีน มาจับผมได้ไงอ่ะผมไม่ผิดใช่ไหมออกหมายจับผมได้ลอยไม่ได้นะมันต้องมีความผิด เหมือนกันครับวันนี้เนี่ย คุณอยู่ดีๆออกหมายจับลุงพลเนี่ย ถ้าลุงพลไม่ผิดเนี่ยเอาคืนหนักเลยนะครับ ฟ้อง เจ้าของสำนวน ร้อยเวรสอบสวนและคนที่ออกมาให้ความเห็น และคนมาด่าแกฟ้องได้หมด นะดังนั้นเราก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายว่าตำรวจนี่เขาก็มีหลักฐานตามสมควรนะครับว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดอาญาเขาก็ออกหมายจับ ถ้าเขาไม่มีหลักฐานเด็ดเนี่ยเขาคงคงคงไม่ออกหมายจับหรอกครับไม่ขอออกหมายจับศาลก็ไม่ได้โง่นะศาลจะเป็นศาลได้นี่นะครับต้องสอบ นะจบนิติศาสตร์ต้องจบเน นะต้องมีความเชี่ยวชาญด้านคดี นะก็ต้องพินิจพิจารณาพยานหลักฐานว่าโอเคเนี่ยเขามา ยื่นคำขอออกหมายจับเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรบ้างที่จะพอฟังว่าเขามีความผิด นะข้อหาพรากข้อหาทอดทิ้งเด็กข้อหาอำพรางศพ ศาลต้องตรวจดูครับเบื้องต้นก่อน นะคุณมีหลักฐานใดก็เสนอเข้าไป นะก็ศาลก็พิจารณาโอเคบุคคลดังกล่าวที่ขอออกหมายจับน่าจะได้กระทำความผิด กฎหมายใช้คำว่าน่าจะได้กระทำความผิดนะครับกฎหมายไม่ได้บอกว่าไอ้นั่นผิดแน่ๆ ไม่อย่างนั้นนะครับอย่าไปเข้าใจหลักผิดนะครับถ้าเข้าใจหลักผิดเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ คือกฎหมายคำว่า มีหลักฐานตามสมควร บุคคลดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาน่าจะได้กระทำความผิดอาญาเห็นไหม ตามสมควรนี่ไม่ใช่ว่ามีมันหมอโอ้เห็นมันแทงเห็นมันปาดคอไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขารวบรวมได้ตามสมควรที่ตำรวจหาได้ตามสมควรนั่นแหละครับ แต่ศาลก็ต้องดูว่าตามสมควรของคุณเนี่ยมันเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด นะฮะนี่แหละคือหลัก การที่เขารวบรวมหลักฐานหนึ่งปีเต็มปีเศษๆเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ มันไม่ใช่เนื้อหาสาระสำคัญในการที่จะบอกว่าคดีนี้รอดไม่รอดคดีนี้รอดไม่รอดอยู่ที่พยานหลักฐานฝ่ายกล่าวหา คุณมีหลักฐานเพียงพอไหม ว่าลุงพลเนี่ยนะอุ้มน้องชมพู่ไปทิ้งไว้บนภูเขาหินหินหินเหล็กไฟ แล้วก็ ให้น้องชมพู่ตายตายแล้วคุณก็ไปอำพรางศพ มีหลักฐานเพียงพอไหมอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เป็นสำคัญนะครับนี่คือหลักหลักแก่นแท้ของคดีเลย ไอ้เงื่อนเวลาไม่เป็นไรครับแต่ที่ปล่อยเวลาเนิ่นนานนั้นมันจะเป็นเทคนิคของตำรวจที่จะแสวงหาหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่เห็นไหมอันนี้สำคัญนะ บางทีคนเราเนี่ยนะ มันก็เป็นกรณีที่ต้องดูว่าเขาปล่อย ปล่อยให้เวลาเนิ่นนาน มันก็จะปรากฏหลักฐานมันก็เป็นไปได้หมดแหละครับ อันนี้เราก็อย่าไปหลงประเด็น นักศึกษานักเรียนนักกฎหมายนะครับถ้าฟังลุงบุญถาวรพูดอยู่ให้เข้าใจหลัก ถ้าเราไม่เข้าใจหลักเนี่ยพังเลยนะครับ ความคิดเราไปใหญ่เลยนะ ก็ออกมาเล่ามาฟังว่าการที่ตำรวจสืบสวนใช้เวลาเป็นหนึ่งปีนั้นไม่ใช่เงื่อนเวลาที่มีเหตุพิรุธน่าสงสัย ประการสำคัญหลักสำคัญในการที่จะเอาผิด ผู้ต้องหาหรือคนที่ถูกกล่าวหาได้นั่นคือวัตถุพยานและหลักฐาน หลักฐานเอาผิดก็มีหนึ่งพยานบุคคล นะวัตถุพยานนะครับ พยานวัตถุนะ พยานวัตถุมีอะไรบ้างล่ะ ที่เป็น หลักฐานที่สำคัญที่จะบอกว่าตัวผู้ต้องหานั้นน่าจะได้ทำความผิดนี่คือสำคัญ นะครับทุกอย่างนี้นิติวิทยาศาสตร์ก็สามารถเอามาลงโทษจำเลยได้ไม่จำเป็นต้องมีพยานบุคคลยืนยันอย่างเดียวนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังว่าการที่คนออกมา เสวนามาพูดโยนไปโยนกันมาทำหลักฐานเป็นปีนะครับนะทำไมไม่ออกหมายจับชี้ชัด ก็หลักฐานมันยังไม่เพียงพอจะออกหมายจับได้ยังไงอ่ะ ดังนั้นเขาก็ต้องรอให้จนหลักฐานมันเพียงพอแก่การรับฟัง และมีหลักฐาน นะตามสมควร ว่าบุคคลดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาน่าจะได้กระทำความผิดเขาก็ต้องรวมให้ถึงครบองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายก่อนเมื่อครบแล้วเขาก็ยื่นออก ว่า มีความผิดทุกคดีเราก็ให้ความเป็นธรรมกับลุงพลด้วยแต่หลักๆที่มาพูดวันนี้คือเงื่อนเวลา ไม่ใช่ประเด็นในการพิสูจน์ความผิดของตัวผู้ถูกกล่าวหาแต่พยานหลักฐานต่างหากที่สำคัญ นะครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยใครฟังแล้วเห็นประโยชน์ก็แชร์ออกไปแต่ถ้าหากเห็นว่าไม่ถูกต้องก็ลองหาหลักฐานหรือหลักวิชาการมาหักล้างผมว่าผมพูดไม่จริงไม่ถูกต้องพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานเป็นคนดีแล้วการรับฟังเหตุและผลฟังข่าวติดตามข่าวก็ต้องมีเหตุมีผลอย่าไปงมงายอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงประเด็นและก็หมกมุ่นจนเกินไป ตอนเย็นก็ออกกำลังกายนะครับทำร่างกายให้แข็งแรงเราก็มีความสุขแล้วพี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ